สวัสดีครับทุกคนทุกคนวันนี้นะครับเดี๋ยววันนี้จะมีเมทรนนีตอนประมาณสองทุ่มครึ่งนะครับมีใครรอดูกันอยู่บ้าง มันหายแล้วเงียบใช่ครับ ใช่นะตอนนี้มันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรแผ่มาบูไฮขมฟูมากยังครับคิดถึงเหมือนกันนะครับ นี่ไง g m t v เขาบอกว่าตอนนี้ h h a s hashtag t r n n d s ี r i e s ส p 3ที่หนึ่งแล้วโอ้ยขอบคุณมากเลยนะครับอจริงๆทุกคนดูกันตอนแรกแล้วตอนตอนนี้ก็มา EP 2แล้วก็วันนี้ EP 3ใช่ไหม พอปีเข้ามาก่อนน,นจะจ๊ะมา้วเริ่มได้จะบอกว่า อีพีหนึ่งอีพีสองเนี่ยจะพูดถึงกระแสตอบรับนะครับดีมากๆขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆที่แบบว่าเอ,อดูแล้วก็มาแบบว่าพิมพ์กันอะไรในแฮชแท็กต่างๆกันกับปีก็เข้าไปอ่านกันแบบว่าทุกครั้งที่แบบว่าซีรีส์อ่อนอะไรเงี้ยก็เห็นแบบ,นแบบว่ามีคนบอกว่ากําลังฝึกงานแบบว่าโปรดักชันอยู่อะไรเงี้ยก็มีแบบว่าพี่ๆน้องๆที่เขาชอบกันเนี่ยเขาก็ดูกันเนี่ยก็ขอบคุณมากๆเลยครับดีใจมากๆ เอาจริงๆในหนังพี่เจนอาจจะดูใจดีไปด้วยซ้ำหรอใช่ไหมอืมเพราะว่าในชีวิตจริงอะน่าจะโหดกว่านี้ไงลองลองดูกองพิโนชีดิโหดปะ<น>โหดกว่าพี่เจนปะกูว่าโหดกว่าก็น่าจะนะอ่ะตั้งแต่ทำงานมาคิดว่ากองกองไหนโหดสุดโหดเนเรื่องโลเคชันหรือว่าอะไรโลเคชันคนแล้วก็วิธีการทำงานทั้งหมด พีโนชีเห็นไหมดูชีครับดูชีโหดที่สุดแต่ว่ากองเนี้ยดีสุดเอ้ยกองนี้สนุกอะมีแต่คนแบบขี้เมาง์าก็เลยก็เลยชอบใช่แต่ถ้าสมมติว่ากันรู้ร้สึกว่าถ้าสมมติว่าเราเจอพี่เลี้ยงดุกันก็ไม่รู้กันจะทำไงเหมืกันนะในจีเอ็มทีวีคิดว่าใครจะเป็นบุคลิกพี่เจนได้มีปะ พี่อยู่พี่อยู่ได้ปะอยู่ไม่ได้พี่อยู่ไม่รู้เหมือนเรารู้เห็นเขาแล้วว่าเขาเป็นยังไงเราก็ไม่รู้ว่าเขาใจยังไงเออใครวะใครหหวยๆใครเออวะอะแต่แต่ว่าแต่ว่าวันนี้ไม่ดุขนาดนั้นแล้วครับวันนี้เริ่มดีขึ้นลคะครับเริ่มแบบว่าไม่ได้การลองสปอยไหมล่ะนิดนึงวันนี้สำหรับอีพีนี้หรออืมอีพีสามอะ ที่แบบว่าไปดูดับดับมาเป็นยังไงบ้างก็ไปออกกองจริงๆแล้วก็เกิดเรื่องต่างๆอหือแต่มันจะมีเรื่องอันหนึ่งที่เกี่ยวกับเชือกลงเท้าด้วยแต่ไม่บอกว่ามันคืออะไรแต่ว่ามันเกี่ยวกับเชือกลงเท้าจะไม่ได้ะจาไม่ได้เลยว่ามันเล่าเรื่องเกี่ยวกับอะไรอ่ะพี่หน้าไปดูด้วยกันปะล่ะฉันว่าน่าจะสนุกนะ นอะอยู่ป่ะเอาะเอ้ามือถืออยู่นี่ตัวอย่างตัวอย่างคือดุเลยนะก็มีดุบ้างครับใช่ไหมพี่เจนก็ก็เป็นแบบแบบนั้นนะมันเป็นแบบนั้นแต่ว่าเอาจริงใจอ่อนเร็วเชื่อเชื่อผมพี่เจนใจอ่อนเร็วมากนะแค่เนือคือ เขาแต่ว่าคนคนบอกว่า EP ที่ผ่านมาคือบอกให้รู้เลยว่าจริงๆสับโปรดักชันต่างๆแล้วก็บรยากาศในโปรดักชันแล้วก็คนชมมันเยอะมากเออฉากพร็อพพร็อต่างๆสีอะสีที่อยู่ในฉากะอะไรเงี้ยคนชมแบบสวยมากเงี้ยครับก็เลยขอบคุณทุกคนแล้วก็ขอบคุณทางภาพดีด้วยพี่นัทเนาะ<ช>พี่นัทครูปางที่แบบว่าสร้างสารรค์ออกมาได้แบบเออ ดีดีจริง,รงๆไม่คิดว่าแบบเออมันจะแบบปุ๊บปั๊บ,บสนุกขนาดนี้ครับส่วนใครที่แบบว่ายังไม่เคยยังไม่ได้ดูอะไรเงี้ยแต่ว่าติดตามเราในนี้เราก็เขา้ามาเห็นรู้อะไรเงี้ยก็สามารถย้อนดูได้นะครับใช่ใช่ที้วิวใช่สี่ทุ่มครึ่งวันนี้นะครับแต่ว่าหนึ่งกับสองอ่ะน่าจะมีอยู่แล้วอยู่ในแอปพลิเคชันและครับเดี๋ยวสามมาวันนี้ ก็รอดูคืนนี้ได้เลยแล้วก็ฝากแฮชแท็กของเราด้วย t r e n d y the series ีสปะ t r e n d y the series EP สามวันนี้นะครับทุกคนวันนี้ห้าร้อยเคทุกคนเพราะว่า EP1 หนึ่งเราไปเท่าไหร่วะสี่แสนสองก็สี่สีสองสองก็สี่แสนห้าวันนี้ก็ห้าแสนขึ้นไปขึ้นไปอาทิตย์ละห้าหมื่นนะค่อยๆ่นะคร แยอยู่พี่กันบ้านปะอยู่บ้านครับเมื่วไปบ้านรุ่นพี่ใหม่อีกแล้วหรอบ้านแพรบ้านเพื่อนอป็น,น,นลูกเหรอลูก,ลกของโตแล้วเหรอลูกของพี่กันใช่เฮ้ยโตวไวมากพี่พลอยบอกหน <1 M S 2> ึ่งเอ็มหนึ่งเอ็มเลยรอพี่พลอยเกินไปฉันอยากดูแต่ลืมพาสเวิร์ดวิว มันสามารถกู้ได้ไม่ใช่หรอพี่เจนหมายถึงว่าไม่ใช่กู้บอกบอกว่าลืมแล้วก็พิมพ์ไปเขาอาจจะส่งรหัสเข้าเมลไปครับพี่เจนน่าจะนะน่าจะเป็นอย่างงั้นนะวันนี้ไปไหนมากัน,ว,น,นวันนี้ไม่ได้ไปไหนเลยเมื่อวานไปแค่บ,บ้านเพื่อนแล้วก็เนี่ยวันนี้ก็กลับมาบ้านไม่ไปไหนเลยเใช่คุณไปว,ว่าคุณนี้ไปไหนอะ่ะไหนบอกให้ฟังหน่อยสิบอกให้ทุกคนได้รับรู้หน่อยสิ ไม่รู้ค่ะอ,อ๋อออกตอนกลางวันหรือออกตอนกลางคืนน่าจะกลางวันนะอ๋อวั <c oughs> สด,ดีค่ะพี่พลพี่พลจะมาจอยไลฟ์กับเราไหมล่ะไหน,ไหนไมีใครอ,อยู่ในนี้มัางอ่ะมีพี่พลมีพี่เจน มีพี่วอมมีพ่อแจ็คมีพี่เกมมีพี่พลอยมีเจนพี่เจ,จนนี่ GM TV เกมไหนเกมบอยไงใช่เกมบอยสองนิว้วเกมบอยขอสองวันนี้เป็นวันเกิดของนาย Happy Birthday ค่ะมีความสุขมากๆนะคะและคืนนี้อย่าลืมดูนะคะสองทุ่มครึ่งนะคะใช่ค้องจิอมอยากรู้ว่าอยากรู้ว่าตั้งแต่แบบว่าดู ้าวปปีหายทุกคนปะปีหายไปไหนอ่ะมันหายไปไหนอ่ะมายังอือโอเคโอเคกดเลื่อนดูไปเรื่อยๆแล้วมันปุ๊บไปอีกฝั่งหนึ่ง <S 2> <S 2> <S 2> อยากถามทุกคนว่าแบบดูสองอีพีมาแล้วแบบมีซีนไหนที่ตัวเองแบบชอบไหมแล้วแบบตลกอะไรอ,อปะ่ะอืม ที่ผ่านมาฉันชอบฉากไอ้นี่นะที่อซแต่งตุ๊ดไอ้ไม่ใช่แต่งตุ๊ดแต่งชุดเป็นอีอีก<อ>ีแนเลนเ์นอะ AC อซอะที่ใส่ชุด<อ>แบบเขาแบบไปฟิตต<อ>ิ้งแทนส่งให้ลูกค้าคือแบบตอนนั้นก็คือตอนแรกครับคิดว่าซีใส่แล้วจะออกมาตลกแต่ว่าเฮ้ยดูดีเลยดูดีเฉย ดูดีกว่าคนอื่นแล้วกันเอาคนคํานี้นะฮะชอบเสียงสองชอบฉากเสียงสองค่ะเขาบอกเขาชอบฉากเสียงสองแล้วเรื่องฉากเสียงสองดีกว่าเพราะตอนแรกตอนเราอ่านบทเราก็รู้สึกว่าซีนซีนเนี้ยเป็นแบบว่าแบบตลกเนีอยเพราะว่าตอนเราอ,ายอย่าน่งเนี้ยเราก็รู้สึกว่ามันตลกแล้วตอนทายจริงกันก็รุดขำด้วยกันก็ตลกตัวเองกันตลกจริงอันนี้ตลกจริงเสียงสองเรียนเสียงพูดใจพูดว่าพี่เจงคะ่ะ ทีมแคสติ้งโทรมาบอกว่าแคสฝากบอกว่าพี่เจนคะลุงเอ็กซ์าไม่ว่างแล้วใช่อพีสามมีคนบอกชอบชาติสัมภาษณ์งานก็คืออีพีแรกเลยเนาะที่กับพี่แปมเหรออ๋อ,อบทพ,อพี่เจน เหมาะกับคุณออฟมากเอาจริงเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมไว้ผมยาวมากที่สุดเลยนะสาหรับเรื่องเนี้ไม่เคยมีเรื่องไหนผมยาวเท่านี้มาก,ก่อนลุงออฟชอบปืนไหมอันนี้น่าจะแปลกูเกิลมานะฮะน้องอะไรเอ่ย <laughs> อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยแก ถ้าวันนี้ถึง,งห้าแสนอ,อาอ,อีพีหน้าเราจะรวมตัวกันดูครับนี่เป็นไงละ่ะคนอื่นเขาว่างล่าน,น,น,นั่นสิ <c oughs> <laughs> ผมยาวไว้มัดใจน้องไรอันไอแอดมินเจมส์ทิวคือใครวะไม่รู้ว่ะมันแบบ เล่นถึงแอดมินมีมีมีอะไรให้เราพูดอีกนะเออไหนลองบอกาเลยว่าอยากเราพูดว่าอะไรพี่เจนจะยิ้มไหมครับวันนี้พรุ่งนี้จะอยุสามสามอยู่เท่ากันเลยพี่พลอยังดูอยู่เลยอะหรอพี่พลอยจอยไลย์ไหมอ่ะขึ้นมาเร็วเอออออเออ เฮ้ยบอกไปแล้วปุะบปีเอาเหรอเอาไม่น่าไปบอกเลยเพราะว่าันตีกับพี่เกรช่ำใครอ่ะเอาสมมุติว่าเอาเท่าไหร่เดียวห้าแสนมันดูแบบไม่ยากเกินไปปะหรือว่าต้องหกแสนวะเอาให้ได้ก่อนเอ้ยห้าแสนให้ได้ก่อน ที่เจนเริ่มจะต้องรอดูครับวันนี้ก็น่าจะเริ่มแบบดีขึ้นแต่ว่ากันบอกว่ามันเกี่ยวกับเชือกรองเทา้าทุกคนลองไปดูนะว่าทําไมถึงกันถึงพูดว่าเกี่ยวกับเชือกรองเทา้าสื่อนีไม่ได้แหละไอเดียวห้าแสนเป็นแบมมีแบมมียังไม่มีครับมีใครอีกอะ มีใครอีกคือมีปูนปะอีพีนี้ปูนแต่ปูนออกมาทีไรก็ตลกทุกทีครับมีป่าอันนี้มีปูนมีทุกคนนะมันเนี่ยเพราะว่าออกกองเออวะออกกองลักน้าชุมมาฟุฟี่มาชุมมาตลกปูนเข้ามไม่เห็นไม่มีนะมีพี่แจ็คมีเจม รรามมมันก็ไ่่ไีใคดหืืออวทุกคนบอกผมที่กันนรักมังอีพีสาปูนกับวิวมีฉากน่าสนใจเหมือนกันหลอแต่คู่นี้ก็เป็นคู่กัดกันอยู่แล้วครับในเรื่องก็จะเห็นแบบในใน,ใน,ในทุกทุกครั้งที่เขาประทะกันอะไรเงี้ยอ้าวดูแล้วซึ้งเผื่อวะ ดูเราซึ้งไม่ถึงอีพีนี้ใช่ไหมครับหรอ,อซึ้งเหรอไอการดูไปถึงอีีไหนแล้วเนี่ยตอนเนี้ยเลยสี่ไปยังมยังมีเขามีแค่ดูแค่นี้พอสามปกันต go. <ง>่ออีพีสามนี่ฉันไปตัดผมใหม่มาดูเหมือนตัดยัง ก็สั้นเหมือนเดิมทรงเดิมทรงใหม่ยังไงเอาข้างๆออกอ๋อข้างๆสั้นเขาบอกว่าใช้เลยอีพีนี้แหลอะอ๋ออีพีนี้ดูแล้วซึิงอ่ะคอยดูฉันก็ไม่รู้เหมือนกันฉันยังไม่ดูเลยเดี๋ยวฉันดูพร้อมทุกคนวันนี้ฉันจะนั่งดูนะคะ อยากดูว่ามันจะกมาเป็นอย่างไรนะคะจะมีโอกาสเห็นเดี๋มรอก่อนร <c oughs> อก่อนรอ,อ,นอ,อผมไม่ไหวอะ่ะผมยาวันร้อนทุกคนอากาศาต,ตอนนี้ไม่ร้อนกันหรอโคร้อนเลยวันนี้อย่างร้อนเลยเหมือนตัดผมกับไปย้อนกลับไปสามปีที่แล้วสามปีที่ อยากดูคอมเมนต์เนี้เขาหายไปไหนกันหมดเอออยากเห็นคอมเมนต์ใน X อ่ะเปิดเขาไม่ได้อ่ะใช้มือถือจะหวานไหมก็หวานไหมไม่รู้ แต่ว่าอาจจะหวานป่ะไม่รู้ว่าหวานนิดหน่อยลองดูแล้วกันกันก็นไม่รู้ว่าหวานขนาดไหนแต่ก็ลองดูเชื่อรงทาง่าอันอจริงอะ่ะหวานมีแน่แต่ว่ามันจะพอใจสําหรับทุกคนหรือเปล่านี้ไม่รู้ต้องไปดูว่าเออมันมันประมาณไหนกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยที่จะคนว่าว่าเออหวานไหมใช่ใช่ออควรจะติดตามตลอดไปนะคะขอบุณค่ะ เรื่องมีปังมากคนน็อกดอมเราก็ดูเยอะมากเลยขอบคุณมากนะครับสําหรับแบบที่แบบชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบชื่นชมชื่นชอบเืออชื่นชอบ <c oughs> ทรงผมทรงนี้เห็นเหมือนตอนทฤษฎีจีบเธอไม่เหมือนอ๋อทฤษฎีตอนสุดท้ายปะตอนสุดท้ายที่แตดผมจัน อยากให้ถึงสองทุ่มครึ่งแล้วโอเคเดี๋ยวสองทุ่มครึ่งเนี่ยใช่ไหมครับเราจบไลฟ์ใช่ไหมแล้วเราก็จะไปปั่นแท็กกันผมยังไม่ได้ฮวิทเลยวันนี้ผมยังไม่ได้เอ็กซ์เลยสรุปไม่หวานเลยเซอร์ไพรส์รต้องดูผมมันตั้งแปลก อันนี้คือเซตหรือไม่ได้เซตนะใส่ใส่เล็กน้อยเดี๋ยวมันออกล้านเดี๋ยวมันแบบเป็นซุปเปอร์สยาไม่ได้ก็เลยกดกดตรงนี้กดตรงนี้นะทุกคนแล้วก็สวยๆอย่างนี้ให้มันขึ้นๆมันก็จะดูอย่างนี้นี่ทรงผมลมพัดเห็นไหมลมพัดเข้าหน้าห้าแส่แล้วเล่นติ๊กตอกคู่กันได้ไหมค่อยว่ากันค่ะ พี <chat> ่ออฟเหมือนลูกชิน้นอันนี้ด่ากูป่ะนี่ไม่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกเราจัดการให้วานเองขอบคุณค่ะแยดมากคืออะไร่ะมีซิลบเต้าหลอดของแม่เพื่อนเพื่อนเราหายไปไหนก <Yeah> <imagination. S 2> ันหมด่ะไม่รู้ว่าตอนนี้จะสองทุ่มไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกันอยู่ น EP นี้ EP ที่สามสี 3, ่สามสี่ถ้าระบบหน่อยค่ะคืออะไรอ่ะถ้าระบบอ่านไม่ออก EP หน้าป้ปีไม่อยู่คืออะไรอ่ะฉันไปจีนไงแต่ฉันน่าจะกลับมาทันนะ <All right. S 1> ฉันคิดว่าฉันน่าจะกลับมาทันเออ คิดว่านะครับน่าจะทันเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองถามพี่แจค็คดูก่อนว่าทันไหมยี่สิบนี้มันเกิดเตนะครับทุกคนอย่าลืมไป Happy <laughs> แฮปปี้เบิร์ดเดย์เตด้วยมันจะอายุเท่าชันล้วครับทุกคนสามสิบสามขวบแต่ฉันไม่อยู่แฮปมันน่พี่ยามพี่ยามมาไหน จ้าไหนจ้า W C อ่า <c oughs> จิินไหมครั <c oughs> <c oughs> อ๋อใช่เดี๋ยววที่สิบแปดสิบแปดนี้ แบบนี้ไลฟ์พาวครับก็มีออฟกันแล้วก็เตน,นะครับเต็มพิธีกรออฟกันเป็นขากับเชิญนะครับเดี๋ยวดูว่าคุณเตตะวันเนี่ยเขาจะมีคำถามอะไรมาถามพวกเราบ้างใช่ใช่เออน่ารักคืออะไรพี่อ่านปะปะา คุณน้ำอยู่ไหนเนี่ยอยู่ห้องบ่เงียบออกไปแลวไวปะเนี่ยยังไม่ออกเพิ่งไปเพิ่งไปอยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่เป็นเพื่อนก่อนจีน่าขอบคุณนะนะพี่ยาม มันกลับมาเลยค่ะเนี่ยมันก็เดินมา,มาหาป,ปีดิดหูขอบตาดำมากถ้าฝึกหลักเอาจริงจริงาฝึกหลักกันมันไม่ได้มีเป็นท่าของมันขนาดนั้นเราก็เลยไม่รู้ว่ามันที่จริงมันคือท่าไหน น้องต้าฮูค่ะหน้าพี่กันเนียนเวอรอยากดูเฟรมคู่อันนี้ก็เฟรมคู่นะครับน้อใส่กันมาขับญี่ปุ่นมานะคะดิฉกตโกโซายมาน้องห้าแสงขอชาเลนฝึกรัก okay, เค้ดีด,ดีก่อนนะูกคนเออ เดีย๋ยวถามเ,เพื่อนกันว่าถ้าจะออกมาเป็นยังไงนะคะเมื่อไหร่จะมีแฟนมิดออืมตูมแต่เบิดแผ่นดินไหวซึ่ามิทมหกนี่ะดี่ดูน้อง,องอยู่นี่ใครคะน้องอยู่คือเป็นใครค้า มาขออ,อนแกนอีกไหมอตอนนี้ตูวอ้วนเหรอ,อนนสองทุ่มครึ่งนะทุกคนอย่าลืมครับใกล้เวลาแล้ว Love you b ออกกันอิงโคเราไม่ได้ไปโครากันนานแล้วเหมือนกันเนาะนาน<ป>แล้ว เชาวโคลาครับอยากไปครับพาพวกเราไปหน่อยนะคะอย่าไปอยาไปอยาไปไม่ไ,ไปโคลานานมากอะ่ะทักพักนะฮะเชื่อมมากรุงเทพกงอยู่กรุงเทพคะ่ะอยู่กรุงเทพเนาะมาโคลาเร็ว เอางี้ดูอนะีพีแรกตัวพี่ดุเวอร์จะมีใจกี่โมงนี่คุณอามมาชงให้ด้วยพี่อามก็ดูก่อนดูอีพีสองก่อนเดี๋ยวเขาก็เริ่มแล้วอีพีสองก็เร,มมเริ่มมียิ้มแล้วค่ะลองไปดูค่ะแบบยิ้มเงี้ย <c oughs> ยิ้มเันจริงดิ คำยังทำไม่ได้ก่อนนี่ไงไหนเห็นแล้วยิ้มเห็นฟันไหมเห็นนิดนึงเิ้ยเงี้ยช่วงนี้เชียงใหม่บรรยากาศดีมากมาเที่ยวได้เลยค่ะทีมพี่เชี่ยชอบเลออนก่อนในเรื่องไลออนจะกินข้าวกีก่โมงเออจริงๆไปร้านอาหารนะ ไม่ค่อยได้กินข้าวเลยนะพอรอบแรกไปก็ทําอะไรก็ไม่รู้ก็ต้องอ๋อรอบแรกไปเราไปดูป้าเขาผัดข้าวแล้วก็รีบวิ่งกลับไปถ่ายเพื่อจะส่งงานรอบที่สองต้องไปหาเอ็กซ์ป้าก็เลยไม่ได้กินข้าวเออจริงไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะโอเคทุกคนยังไงก็ต้องฝากด้วยแฮชแท็กคืนนี้ t ทรนนีเดอะซีรีส์ EP สามสาม i n e e เทรนนีเดอะซีรีส์ EP 3นะครับใช่ครับก็มันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเอ่อเทรนนีนะที่จริงๆก็มีทั้งเรื่องครอบครัวเพื่อน หลายๆอย่างอะไรยงเงี้ยครับแล้วก็เกี่ยวกับ production house แบบเกี่ยวกับฝึกงานก็อยากให้ทุกคนติดตามกันนะครับส่วนวันนี้เนี่ยก็เป็น EP 3แล้วก็ฝากแฮชแท็กด้วยแล้วก็สำหรับใครที่แบบว่าดูไม่ทันตอนที่ตอนสดตอนเนี่ยใกล้จะถึงแล้วนะครับก็ดูย้อนหลังได้ที่วิวตอนสี่ทุมครึงเย้โอเคขอไปป,ป,ไปั่นไ,ไปก่อนไปๆไบนะไปายค, <ขอ S 2> ครับขอบคุณครับบายบาย,บาย,บาย